สวัสดีครับผมบอลคนเล่าเรื่องหลอน เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณต้นและคุณต้นบอกว่าเรื่องนี้เล่ามาจากปากผู้เฒ่าคนหนึ่งเมื่อสมัย ผมและเพื่อนๆเป็นจิตอาสาขึ้นไปบริจาคผ้าห่มที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานปู่เล่าให้พวกเราฟังหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยเรื่องนี้ผ่านมาเกือบจะ50 ปีแล้วแก้วเป็นวัยรุ่นอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งสมัยก่อนยังไม่เจริญมากแก้วไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งได้แต่รับจ้างทำโน่นนี่แล้วแต่ใครจะจ้างไปวันๆพอตกเย็นก็กินเหล้าหัวระน้ำซึ่งเหล้าสมัยก่อนนิยมต้มกินเองเลยไม่ต้องเสียเงินซื้อ วันหนึ่งโต้งเพื่อนที่วิ่งแก้ผ้าด้วยกันตั้งแต่เด็กกับแก้ว ได้กลับมาเยี่ยมบ้านซึ่งโต้งไปทำงานกับลุงในตัวเมืองนานทีจะกลับมา แต่การกลับมาครั้งนี้ของโต้งแตกต่างจากครั้งที่แล้วเพราะโต้งใส่เสื้อผ้าแพงๆแถมยังเอาเหล้าสีมาฝากแก้วอีกด้วย ไอ้โต้งไปรวยอะไรมาว่าถึงเอาเหล้าสีมาฝากกูมีอะไรกระซิบบอกเพื่อนมั่งสิแก้วถามพร้อมกับกระดกเหล้าอึกใหญ่เข้าปาก กูมาก็จะถามมึงนี่แหละว่าสนใจอยากไปทำงานกับกูหรือเปล่าแต่งานที่ทำมันไม่ปกตินะแต่รับรองได้เงินเยอะ โต้งบอกแก้วพร้อมกับกระดกเหล้าเช่นกัน กูขโมยเงินปากผีคนตายไปขายให้อาจารย์ที่จะเอาไปทำของขลัง มึงกล้าทำไหมล่ะแก้วชะงักมองหน้าโต้งด้วยความตกใจทันทีแต่ด้วยความอยากได้เงินแก้วก็ตอบตกลงและอาทิตย์ต่อมาโต้งบอกแก้วว่ามีศพคนตายทั้งกลมอยู่ห่างไป4 หมู่บ้าน ซึ่งถ้าเป็นเงินปากผีตายทั้งกลมจะยิ่งได้เงินมากกว่าปกติหลายเท่าเพราะพลังจะยิ่งแรง และยังหายากแต่ต้องรีบเพราะกลัวคนอื่นจะไปเอาก่อน ในคืนนั้นโต้งขี่มอเตอร์ไซค์มารับแก้วไปวัดที่มีศพนั้นตั้งอยู่ถึงวัดก็5 ทุ่มกว่าโต้งจอดรถไว้หน้าวัดแล้วเดินเข้าไปเพราะถ้าขับรถเข้าไปกลัวพระในวัดจะได้ยินและตื่นออกมาดูด้วยสมัยก่อนไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงทำให้ภายในวัดมืดมากมีค้างคาวจำนวนมากบินโฉบไปโฉบมาอยู่บนหัวทำให้บรรยากาศน่ากลัวจนขนหลังลุกและโต้งเดินนำหน้าแก้วมุ่งไปที่ศาลาตั้งศพซึ่งมีแสงตะเกียงริบหรี่อยู่ข้างบน เมื่อไปถึงโต้งก็จ่ายเงินให้สัปเหร่อที่เฝ้าศพอยู่คนเดียวแล้วสัปเหร่อก็เดินลงจากศาลาไป เพราะเป็นศพตายทั้งกลมทำให้ไม่มีใครกล้าเฝ้าศพกลัวความเฮี้ยน ไอ้แก้วเดี๋ยวว่ากูงัดปากมึงล้วงไปเอาหรือนัก พอโต้งบอกแก้วหันไปมองหน้าทันทีเพราะเป็นงานแรกของแก้ว ก็ให้ล้วงปากผีซะแล้วแต่แก้วก็ไม่ได้พูดอะไรโต้งเปิดฝาโลงออกแล้วเอาตะเกียงส่องในโลงชิบหายแล้ว ไอ้แก้วสัปเหร่อไม่ได้ผ่าเอาเด็กออกมาจากท้อง โต้งบอกแก้วน้ำเสียงตกใจนิดหน่อย ทำไมว่าทำไมต้องผ่าเอาเด็กออกมาจากท้องแก้วถามด้วยความสงสัย ศพตายทั้งกลมถ้าไม่ผ่าเอาเด็กออกจะเฮี้ยนชิบหายเลยละมึงตามปกติต้องผ่าเอาลูกออกเพื่อลดความเฮี้ยนแต่เอาวะ รีบทำจะได้รีบกลับโต้งพูดกับแก้วแต่น้ำเสียงแฝงไปด้วยความกังวลจนแก้วใจเริ่มไม่ดีโต้งเอาชะแลงแทงเข้าไปในปากศพแล้วออกแรงงัด แต่ปากศพไม่อ้าออกทำให้โต้งต้องออกแรงเพิ่มอีกจนฟันของศพหักตกลงมาในโลงแต่ก็ทำให้ศพอ้าปากได้แก้วรีบเอานิ้วล้วงไปควานหาเหรียญทันทีพอเจอเหรียญแล้ว ขณะที่แก้วกำลังจะเอามือออกอยู่ดีๆศพกลับงับนิ้วจนแก้วร้องเสียงหลง ไอ้โต้งผีงับมือกู ใจเย็นๆไอ้แก้วอย่าเสียงดังชะแลงมันหลุดออกจากปาก โต้งรีบบอกแก้วพร้อมกับหัวเราะขำแก้วที่ทำหน้าตื่นตกใจ เมื่อโต้งเอาชะแลงงัดอีกรอบแก้วก็ดึงมือออกมาพร้อมกับเหรียญบาทเก่าๆแล้วรีบเก็บฟันของศพที่หักตกอยู่ในโลงเอา ใส่คืนในปากศพโต้งเอาชะแลงออกและก็เอามือกดคางให้ปากของศพหุบสนิทเหมือนเดิม พอได้เหรียญแล้วสองคนก็รีบลงจากศาลาแต่ขณะที่กึ่งวิ่งกึ่งเดินไปที่มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หน้าวัดแก้วก็ได้ยินเสียงเดินตามหลัง แต่พอหันไปมองก็ไม่เจออะไรมึงเก็บเหรียญไว้ก่อนนะรอให้เขาเผาศพก่อนแล้วกูค่อยมาเอาไปขายกูกลับบ้านก่อนนะโต้งบอกแก้วตอนมาส่งที่บ้านเกือบจะตี 3แก้ว ก็พยักหน้าเบาๆให้โต้งพร้อมกับเดินเข้าบ้านพอแก้วเข้าบ้านก็รู้สึกเจ็บแปลบที่มือเมื่อสำรวจดูก็เห็นว่ามือเป็นรอยฟันกัดช้ำๆตรงที่โดนศพงับแถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงแก้ว เลยวางเหรียญไว้หัวนอนแล้วคว้าผ้าขาวม้าลงไปอาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จขณะกำลังจะเดินเข้าบ้านแก้ว ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหล่นมาจากต้นไม้ดังตุ๊บ พอหันหลังไปดูก็ต้องตกใจไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นว่ามีเด็กเล็กคนหนึ่งยืนเท้าเอวมองมาที่แก้วด้วยสายตาที่ไม่พอใจ แม่ให้มาทวงของเอาคืนมาเสียงเล็กนั้นตะคอกเสียงดังจนแก้วใจหายว่าตอนนั้นรู้แล้วว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่คนแน่ๆแก้วเลยรีบวิ่งขึ้นบ้านไปเอาพระมาห้อยคอแล้วนอนคลุมโปงตัวสั่นบนที่นอนพร้อมกับท่องบทสวดมนต์ผิดๆถูกๆด้วยความกลัว ส่วนข้างนอกอยู่ๆก็มีลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆจนหลังคาสังกะสีแทบจะหลุดปลิวไปตามแรงลมผสมกับเสียงทุบฝาบ้านจากข้างนอกดังปึ้งรอบตัวบ้านพร้อมกับเสียงเด็กคนนั้นตะโกนทวงของให้เอาไปคืนเวลาผ่านไปสักพักลมที่พัดแรงก็หยุดลงแม่นาเขาไม่ยอมคืนเสียงเด็กคนนั้นพูดขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงดังอยู่ในบ้านไม่ห่างจากแก้วที่ยังนอนคลุมโปงตัวสั่นเหงื่อแตกท่วมตัว ขณะกำลังนอนกลัวอยู่แต่แล้วผ้าห่มก็ถูกกระชากออก สิ่งที่แก้วเห็นสะท้อนแสงตะเกียงทำเอาแก้วตาเบิกโพลงด้วยความกลัวสุดขีดเพราะตรงปลายเท้ามีผู้หญิงอุ้มเด็กยืนอยู่ซึ่งเด็กคนนั้นแก้วจำได้ว่าเป็นเด็กที่แก้วเจอตอนอาบน้ำทั้งผู้หญิงและเด็กจ้องมองมาที่แก้วด้วยสายตาที่แก้วต้องสะท้านไปทั้งตัว เพราะสายตานั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นเหมือนอยากจะฆ่าแก้วให้ตายและแก้วก็จำได้ดีว่าผู้หญิงคนนั้นคือเจ้าของเหรียญที่แก้วกับโต้งไปงัดจากปากเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เอาของกูคืนมากูให้ลูกมาทวงดีๆไม่ชอบต้องให้กูมาเองใช่ไหมผู้หญิงคนนั้นตะคอกใส่แก้วด้วยเสียงเกรี้ยวกราดกลัวแล้วอย่าทำอะไรผมเลยผมจะเอาไปคืนผมกลัวแล้วผมขอโทษ แก้วรีบลุกนั่งคุกเข่าหลับตาปีบอกผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้า ถ้าไม่เอาไปคืนกูเอามึงตายแน่ เสียงนั้นเริ่มเบาลงแต่กลับชัดเหมือนอยู่ใกล้พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพปะทะจมูกจนแก้วแทบจะอ้วก แต่แม้จะกลัวจนตัวสั่นแต่แก้ว ก็ยังค่อยๆลืมตาแล้ว ก็ต้องผงะต้องหงายท้องเพราะใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นแสยยิ้มอยู่ห่างจากหน้าแก้วไม่ถึงสองคืบทำให้แก้วเห็นใบหน้าคล้ำช้ำเลือดช้ำหนองเต็มตาส่วนฟันในปากก็หลุดหายไปหลายซี่ เห็นแค่นั้นแก้วก็รีบคลานหนีแล้วกระโจนออกทางหน้าต่างและวิ่งไม่คิดชีวิตไปบ้านโต้ง ก่อนสลบอยู่หน้าบ้านโต้งด้วยความเหนื่อยพอรู้สึกตัวอีกทีก็เห็นโต้ง นั่งอยู่ข้างๆในบ้านโต้งและแก้วรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้โต้งฟัง กูก็คิดว่ามึงมีของดีป้องกันตัวไม่มีก็ไม่บอกไอ้ห่าเอาตะกรุดนี่ห้อยคอไว้แล้วกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวพ่อกูมานมึงจะสงสัย เย็นนี้กูจะไปเอาเหรียญให้คนที่สั่งไว้ โต้งยื่นตะกรุดให้แก้วถึงจะไม่อยากกลับบ้านแต่ก็จำใจต้องกลับแก้วยังพออุ่นใจที่มีของขลังติดตัวและตอนเย็นโต้งก็จะมาเอาเหรียญไปจะได้พ้นไปสักที พอตกเย็นมีเพื่อนอีกกลุ่มมากินเหล้าที่บ้านทำให้โต้งลืมไปเอาเงินปากผีจากแก้ว และกลับกินเหล้าจนเมาหลับไปถึงเช้าพอนึกขึ้นได้ว่าต้องไปเอาเหรียญที่บ้านแก้วจึงรีบไปทันที ไอ้แก้วตื่นหรือยังกูมาเอาของโทษทีเมื่อวานกินเหล้าเมาเลยไม่ได้มา ไอ้แก้วไอ้แก้วโต้งตะโกนอยู่หน้าบันไดแต่ไร้เสียงตอบเลยรีบเดินขึ้นมาหาแก้ว แต่พอเดินขึ้นมาถึงโต้งก็ต้องตะลึงตกใจสุดขีด เพราะแก้วนอนตาเหลือกอ้าปากค้างอยู่บนที่นอนเมื่อเข้าไปดูก็รู้ว่าแก้วตายแล้วใบหน้าแก้วเหมือนตกใจสุดขีดก่อนตาย ในมือยังกำสร้อยตะกรุดที่โต้งให้ไว้แน่นที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือในปากแก้วมีเหรียญเงินปากผีอยู่ข้างในโต้งรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับแก้ว จึงรีบล้วงเอาเหรียญในปากแก้วใส่กระเป๋ากางเกงตัวเองทันทีแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านทุกคนสันนิษฐานว่าแก้วคงกินเหล้ามากจนหัวใจวายตาย จากนั้นก็เอาศพแก้วไปทำพิธีที่วัด เมื่อปู่เล่าจบเพื่อนๆที่นั่งฟังด้วยกันก็ถามปู่ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ปู่คนที่เล่าให้ฟังก็ได้แต่ยิ้มส่วนผมคิดว่าคงเป็นเรื่องแต่งขึ้นมานั่นแหละ ปู่คงเตรียมเอาไว้เล่าให้พวกจิตอาสาอย่างพวกผมฟังเป็นสีสัน จนกระทั่งปู่โต้งพ่อให้มาตามกลับบ้านดึกแล้วปู่ค่อยลุกขึ้นเดินตามหลานที่มาเรียกกลับบ้านและหันมายิ้มให้พวกเราที่ได้แต่นั่งเงียบกันทั้งกลุ่มอีกครั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ